พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องดูให้จบนะครับ เพราะวันนี้ผมมีรถ SUV สไตล์ครอบครัวขนาดกลางนะครับมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ มีทั้งหมดถึง ห้า คันนะครับ เป็น GLC รุ่นคูเป้แล้วก็รวมถึง SUV ที่ไม่ใช่ทรงคูเป้นะครับ จะมีรายละเอียดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละคันนะครับ เริ่มกันที่คันแรกนะครับ คันนี้เป็น GLC สองห้าศูนย์ Coupe นะครับ AMG ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ มาด้วยชุดแต่ง AMG ทั้งคันนะครับ ภายในตกแต่งด้วยสีดำนะครับ รถเป็นสีดำนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ และมาถึงคันที่ สอง ครับ คันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สเปคนะครับทุกอย่างนะครับชุดแต่งต่างๆ เหมือนกับคันสีดำนี้เลยนะครับ เป็น GLC สองห้าศูนย์ Coupe นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเหมือนกันนะครับ รถสีบรอนซ์เงินนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะครับน้อยมากๆ เพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวแล้วก็การดูแลดีมากๆนะครับ สภาพรถสวยมากๆ เหมือนรถใหม่เลยทีเดียวนะครับสำหรับคันถัดไปนะครับ คันนี้จะเป็นตัวของ GLC สองห้าศูนย์ ดี นะครับ เป็นคูเป้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน เทอร์โบนะครับ ตัวรถเป็นตัวรถสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยกระจังหน้าแบบ จี ที นะครับผม แล้วก็รวมถึงตัวชุดแต่งต่างๆ ก็จะเป็นตัวของ AMG นะครับผม ข้างในนะครับตกแต่งด้วยโทนสีเบจนะครับ เพิ่มความตัวของสว่างและก็ luxury ให้กับตัวรถนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลนะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม ด้วยเลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเน้นเรื่องความประหยัดและความคุ้มค่านะครับในเรื่องของการเดินทางนั่นเองนะครับ และคันถัดไปนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบทรงคูเป้นะครับ เรายังมี GLC สองห้าศูนย์ ดี คันนี้นะครับให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ไม่ใช่คูเป้นะครับ เรื่องของหลังคาด้านหลังจะไม่ได้slope ลงนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน เทอร์โบเหมือนกันนะครับ รถปี สองพันสิบหก ครับเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวรถเป็นรถสีขาวนะครับ ด้านในนะครับตกแต่งด้วยเป็นเบาะสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ยังสภาพรถถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดเหมือนกันนะครับ กับคันตัวสีดำตัวนี้เลยนะครับ ยังมีอีกหนึ่งคันนะครับที่อยากฝากไว้นะครับ เป็นรถ GLC สองห้าศูนย์ Coupe นะครับ คันนี้เป็นตัวรถเดิมๆของเขานะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ wrap มาด้วยสีชมพูนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ และทางร้านของเรานะครับยังมีรถ SUV สไตล์ครอบครัวอีกหลายแบรนด์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม Volvo หรือ Audi นะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจรถแนวนี้นะครับ ครอบครัวไปใช้งานนะครับ ก็เรียนเชิญที่เต็นท์ TT Premium Car นะครับผมเปิดบริการทุกวันนะครับ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ